ขอบสนาม Top สิบ วันนี้ขอเสนอตอนสิบช็อตหน้าแหกหน้าแตกแบบหมอไม่รับเย็บอาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับสิบนี่สดๆร้อนๆนอนถ่ายจากทีวีที่บ้านครับเรือใบสีฟ้าเผชิญหน้าไก่เดือยทองจังหวะได้ประตูช่วงทดเวลาจากราฮีมสเตอร์ลิงยิงครับยิงดียิงเด่นเล่นเอาแป๊บดีใจลืมอายุขัยของตัวเองเลยครับซึ่งไอ้ตรงที่หน้าแหกเนี่ยครับมันมาเกิดเอาหลังจากที่พี่เป๊ปแกดีใจวิ่งไปวิ่งมาเหมือนหมาบ้าโดนน้ำร้อนเพราะตอนจังหวะยิงเข้าเขาเอาเทคโนโลยีที่เรียกว่า วี เอ อาร์ มาดูย้อนหลังก็หงายหลังปังเลยครับเพราะพี่เป๊ปแกวิ่งดีใจใส่กล้องไปแล้วก่อนได้กินแห้วเป็นของขวัญปลอบใจเราไปดูเหตุการณ์ต่อไปกันดีกว่านะครับ อันดับเก้าครับภาพเก่าแตกแหวกจัดสมัยเจอราร์ดเทอรี่ยังซียังวัยรุ่นอยู่เลยครับเหตุการณ์นี้ง่ายนิดเดียวครับเจอราร์ดเจอเด็กน้อยหอยสังโอหังปีนเกลียวเท่านั้นเองครับซุปตาแม่งอุตส่าห์ยื่นมือมาจับแทนที่จะช่วยตอบรับโมเมนต์ให้ดีแต่ไอเด็กคนนี้กลับใจกล้าหักหน้าซุปตาเละเทะชนิดหน้าเตะให้ขาบิดหงุดหงิดหน้าแตกเลยเจอราร์ดโก อันดับที่แปดต้องบอกว่าการพุ่งล้มนี่ไม่ใช่เรื่องขี้โกงแต่มันเกี่ยวโยงกับเรื่องแท็กติกที่ทึกทักกันว่ามันเป็นเสน่ห์อันโคตรเท่ของฟุตบอลครับซึ่งมันจะไม่อะไรเลยครับถ้าหากคุณพุ่งล้มแล้วเนียนเซียนจับไม่ได้กลายเป็นฟาวจริงแต่หากมึงขิงแล้วพลาดก็อาจจะกลายเป็นไอ้งั่งตัวใหญ่ทำอะไรแบบไม่คิดดังพี่โบนุชชี่จังหวะนี้ครับเล่นไม่ดูจังหวะจะโคนโดนล้มโดนหญ้าเรียกได้ว่าจะหงายพี่ก็หงายก็อับอายยันลูกยันหลานสิครับเชิญรับใบเหลืองไปเป็นของสมนาคุณเลยพี่โท อันดับเจ็ดเรามาดูเรนาโตซานเชสที่ต้องร้องเช็ดเข้หลังจากได้ดูเลยครับเพื่อนรออยู่ขวาตะโกนว่าส่งให้ข้าหน่อยเพื่อนก็ไม่รู้ว่าเลื่อนลอยคอยเหม่ออะไรดันเห็นเขาควายบนป้ายโฆษณาแดงๆเป็นหน้าเพื่อนเถื่อนสัสๆเลยจัดยัดส่งให้มิตรสหายก่อนโดนด่าไอ้ควายนะมันป้ายโฆษณาเว้ยโง่ความมั่นใจแม่งมีผลต่อการส่งบอลจริงๆนะครับ อันดับหกตกเป็นของผู้ชายคนนี้ที่เยอรมันนายท่านม้าแกเกิดกระหายหิวน้ำรู้รู้สึกคอแห้งแรงไม่ค่อยจะมีครับแต่ให้ดูจังหวะเกมดีๆครับมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเลยฮะก็เลยหันไปบิดขวดดื่มอ๊อกอ๊อกจังหวะช็อกก็มาเยือนเลยเมื่อพี่แกดื่มเสร็จกะจะเสด็จมาป้องกันต่อเจอล่อทีเผลอยืนเหวอยืนเอ๋อบวกเดินหน้าแตกครบทุกแผนกเลยนะครับ ต้องบอกว่าอันดับห้าหาเกินเบอร์ครับจับตาดูนายทวารสุดหล่อผู้นี้ดีๆนะครับแกนึกว่าตัวเองเป็นนักมายากลครับเสกบอลอันตรธานหายวับไปได้เฉยก่อนมาเฉลยความจริงคือจริงๆแล้วพี่แกตาไม่ได้มองตีนแล้วตีนก็ไม่มี skill ชิวเกินไปปล่อยบอลไหลออกจากเท้าแล้วแม่งเบอร์ยาวถึงขนาดเตะลมเพื่อนสมน้ำหน้าไม่รู้ว่าจะฮายังไงกับมึงแล้วว่ะ อันดับสี่นี่ก็เรียกว่าเพื่อนที่ไม่รู้ใจครับมึงลุยมาด้วยกันแท้ๆลูกากูบูมาขวาลินการ์ดปาดข้างในเดาใจกันถูกต้องครับบอลล่องจากพี่กูสู่การ์ดปาดเข้าตะข่ายแต่กลับกลายเป็นว่าลินการ์ดเสือกไปพังงาดดีใจผู้เดียวแบบเฟี้ยวฟ้อปล่อยลูกากูรอกอดอยู่สามวินาทีไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกเฉยเลยครับกูอุตส่าห์ assist ให้แท้ๆแม่มึงเป็นดีใจคนเดียวไอ้เหี้ย จังหวะนี้ครับส่งกันไปกันมาไม่กี่คนเพื่อนอีกคนที่เพิ่งเดินทางมาครับวิ่งเข้าไปตะโกนเรียกเพื่อนแต่หลังจากเพื่อนหันมาตอบกลับเขาต้องหงายหลังเงื้อเพราะความพังของใบหน้าครับโอ้โหขาวจั๊วนึกว่าไปเล่นงิ้วแนะนำสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆและบอกถึงสรรพคุณความดีเลิศเมาสบายต้องนี่เลยครับ Ultra Light ยู วี Defense เอส พี เอฟ ห้าสิบ plus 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 ปกป้องแสงจากแดดยาวนานถึงแปดชั่วโมงแถมยังกันน้ำกันเหงื่อไม่เหนียวอีกต่างหากหน้าขาวๆลอยๆหน้าแหกในสนามแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกแม่จังหวะขายก็มา อันดับสองวกมาประเทศไทยในค่ำคืนที่ไม่มีใครลืมครับมหาเทพเวลบิลิอุดโชว์ skill สุดยอดกล้วยทอดห้าเข่งเก่งสัสๆจัดว่าโคตรเทพจังหวะประจันหน้ากะว่าจะโชว์ท่ายากฝากให้จำแต่ความระยำดันมาเสียก่อนครับโชว์ยังไงไม่ทราบครับแต่ภาพที่เห็นคือบอลกระเด็นออกจากเท้าหน้าแหกอับอายกลายเป็นลืมไม่ได้เลยจังหวะนี้ จังหวะอันดับหนึ่งนี่ต้องบอกว่ามาเป็นภาพนิ่งซิ่งไปถึงการโดนล้อข้ามปีของพี่เฟลไลนี่นี่ในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแมนยูเสด็จไปเจอมาดริดในเกมซุปเปอร์คัพแต่ความแตกยับมันอยู่ตรงที่มันมีจังหวะหนึ่งครับเฟลไลนี่โดนบอลยีหน้าระยะสิบหลาไม่น่าเกินเดินกันไม่เป็นเลยซึ่งไอจังหวะหน้าบิดของแกครับมันก็หาหน้าแตกเสียจนโดนคนโซเชียลเอาไปล้อกันทั่วโลกคิดดูเอาก็แล้วกันเด็โอ้โห และนี่คือขอบสนาม TOP สิบ หากดูแลชอบใจอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ
โอ้ยร่างแทบพังพากเสร็จเฮ้ยบ่ายโมงงานลูกค้าโอ้โหแดดเปรี้ยงเฮ้ย ไม่ต้องกลัวดีกว่าเรา
ขอบสนามขอแนะนำ Oriental Princess For Men Ultra Light ยู วี Defense เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ plus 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 ปกป้องผิวจากแสงแดด สบายผิวไม่เหนอะหนะดูเป็นธรรมชาติ ลองดิ แล้วคุณจะติดใจ